เริ่มก่อนใช่ไหม
อือฮึ
เชิญเลยสำหรับเดอะแวนการ์ด
เอาเชิญเลย จั่ว
จิเวเลียนดาโกคิ
อ่ะทิ้งขี้ ไล่โซ่หนึ่ง จั่วสอง ถ้าจำไม่ผิด ทิ้งออเดอร์ผ่านเธอ
มึงจำผิดละ จัวหนึ่ง
จะ
ทิ้ง
รู้ซึ้ง
เกียร์ศูนย์
ถึงความน่ากลัว
แล้วก็ไลท์ เจเวลคอเริ่มหลังจั่ว
เซิร์เร็ว
เซิร์งไว้ไม่ได้ไม่มีการให้เซิร์ง
ให้กันไป
หมื่นตี
ไป
มาเล่น8,000ตี ไม่มีทิกเกอร์
ขี้ทำไง
ผ่านเทิร์น ไม่เป็นไรขี้ออกหนึ่งลูกแล้วเหลือ7
กรณีนี้ ทิ้ง ไล่เอาออเดอร์หนึ่งไปขึ้นมือ 8,000 เป็น10,000ตี
เข้ามา
มีทิกเกอร์
แม่งแต่ได้ขี้นี่กูร้องเลยเนี่ยอย่าเล่นใบเนี่ยไม่เจอเลย
ผ่านเทิร์นบวกหมื่นเนี่ย
stand draw
เซิร์เร็วเหรอ เจ็บโดดเจ็บโดดเจ็บโดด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 
หยุดโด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 ด ทิ้ง เกรด2แล้วก็ไลท์ มังกรศิลามานจีเวลนีจากนั้นเทคจีเวลนีครับ
ชื่อเดีย
กูไม่ค่อยชอบคำว่านีตอนท้ายเลย
ชอบ
คอหลังเลย
แล้วกับเกสุนไล่ๆมาลอยอันแค่นี้
อันแค่นี้ คอ2เลยนี่เป็นไงเจอคิม3สแลชกู
อ่ะใจ คิมสันสเลส ชาไม่หยุดเลย ชาไม่หยุด
ชาร์จไม่หยุด หยุดไม่อยู่อยู่ไม่ได้หมื่นตี
อ่ะชากัน
ชาร์จหนึ่งเป็นไงชาร์จเจอชาร์จ
โอเวอร์แล้วลังกันจวนหนึ่ง
แม่งกูไม่มีอะไรจะเล่นแล้ววะ ซึมเลยวะหมื่นตีไม่เป็นไรชาร์จ
ไป เฮียอ่ะ
กูยังชาร์จได้แย่กว่านี้อีกเหรอ ตีโอเวอร์เข้าใช่ไหม
อ่ะ
ดอพลังแวนจวนหนึ่ง
โอเค
จบแล้ว
หยุดได้อยู่
จบแล้วแยกที่ชาร์จไป
แฟนจวน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ
ได้ 1020เคขาด3
ทิ้ง ไป ไม่มีอะไรอ่ะมันยังไม่มีอะไร คอ โดดแพนโทเค็น คอ ก็ถ้าเรียแถวหลังครบบอร์ดเขาจะบาหนึ่งใบนี้บวก10,000ปัจจุบันหนึ่งใบ อ่ะแบนที่มอนหมดโซหนึ่งใบ แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ ทิ้งได้ถูกแล้วทิ้งแวนบวกหนึ่งได้
ไม่ป้องกัน
First check second check third check คีย์แวนพลังค่า
คีย์พลังแวน ยืน23 เอ้ยยืน20
ตีเสร็จ ลงเรียสองใบ ตี11,000ใส่ไป
41,000เลยอุ้ยอย่างแรง ไม่ป้องกัน กระจก
ผ่านเถอะ
Stand and draw ปล่อยเยอะไปป่าวะ
แต่ว่าการฮิวโรงเรียน
สัมผัสได้ถึง สัมผัสพิเศษ
เป็นพี่ริว
ทิ้ง แล้วก็ ride เป็นมังกรเขี้ยวมรกตแสงโคตรยานุภาพ อิทธิฤทธิ์ทรัพย์กันโชค
การกวย
ดาชีเวล
อ๋อไม่ใช่การกวย
แล้วก็เทคครับ ลงโดดเลยทับแล้วก็ชาร์จหนึ่ง
เฮ้ย
แล้วก็มีเกตแตกต่างกันจวนหนึ่ง
แล้วก็จวนหนึ่ง
อุ้ยกาดทิ้งให้หมดจะจบเรื่องแล้ว
อ่ะ
เอามี location เป็นที่อะไร
Occupation
location มี0 1 2
สาม
ขาด3
ชิ้นละ
ทำไงให้มี3
นี่ไง
ฮะ
เคาน์เตอร์บาร์บวกหมื่นแวนแล้วก็เอาโซชาร์จจากกองชาร์จหนึ่งใบเผื่อลุ้นได้
ทำไงให้มี3
พนันตีอ่ะ
เบนวอต ชาร์จหนึ่งชาร์จหนึ่งไอ้สัส
จะชาร์จหนึ่งแล้ว อ่ะบวก5 บาท
1,500 บาท
<laughs> ต้องมีลูกเต๋าเล็กแล้วเอาไปเก็บสแต็กบนเบนวอร์
อ๋อใช่แล้วก็มีวิธีหนึ่ง ที่มันจะสามารถทำได้เลยโดยที่เฟี้ยวฟ้าวละ คอ
อือฮึ
ชาร์จ
ถ้าจะได้
เฮ้ยทำไมอ่ะมึงเห็นกูตกอับขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ตก
ก็ตกอับจริงกันแหละก็ยอมรับไม่ว่า
เสีย กดเทค
ทำไมอ่ะก็อยากกดอยากเล่นเลยอ่ะกูมีปัญหากับผมวะ เออแค่นั้นอ่ะ
โอเค
ดูดิว่าจะรอดถึงเธอหน้าไหม
แล้วก็จั่วขึ้นหนึ่งใบ เพราะว่าเทคนั้นมันจะเอามือยัดแล้วก็จั่ว
อยู่ได้เพอ
ดีใจเลย
ทำไม ซัดเลย
กดเทคไหม
กดดิไม่กดกูจะลงไปทำพระแสงเลเซอร์เลยล่ะ
ดิลีทแวน แต่ไปหนึ่ง
ตี13
พีจี
เนาะไอ้เหี้ยอะไร เปิดเช็ค
เฮ้ย
ขั้นเช็คไม่มี หมื่นตีชาร์จหนึ่ง
กี่หรอ
จะชาร์จกี่
จะเป็นบวกหมื่นมันจะเป็นบวก15ค่านี้มันจะกลายเป็น38,000
นี่คิดอย่างดีและถี่ถ้วนมึงจะกลัวเหี้ยอะไรมีแดมเดียว
อ่ะ
กูจะตายอยู่แล้ว
15กับอีกหนึ่ง
ตี ชาร์จอีกหนึ่ง
โอเคทางนี้ไป เดินเช็คเอือมังกรสวรรค์
ผ่าน turn ดูดิ ใส่ซะสุดแม่งได้แดมเดียว
ง่าย
ผ่าน turn
เตือนดอ
ไหวไหวไหวสุดวีไหว
โอเค อ่ะเลือกเอาเด้อเพื่อเลือกยิงเรือตัวเองหนึ่งไป
เลือกยิงเลียใช่ไหม
เราจะได้คอตามเกต
ได้ขอตามเกตด้วย
โอเคเกตสาม โดดเกตสาม แล้วมันกระโดดกระโดดทับ
กูต้องมีใบเดียว แค่กระดูกโดดทับกระดูก
บวกหมื่น
โอกอน
เอ๊ะเอ๊ะ
จริงๆถ้ากาดสุดตัวกูรอดนะ
อ่ะตีนอนหมดโซ ทิ้งมือหนึ่งใบ แวนบวกอีกหนึ่งได้16ข้างหลังเป็น20ข้างหลังเป็น21บวกแวนเป็น 13 30
PG กูต้องการละไม่การไม่ได้
34
เริ่มอันตรายจัด
โอเค
PG
โอเค first check ไม่มีทิก second check ไม่มีทิก third check ไม่มีทิก
เอาจริงป่ะโอเวอร์มากูก็ไม่ตายเลยนะเป็นไง
มันออกไปแล้วอ่ะ อ่ะลูกเรียวสองเย้21แวน
21เลยเหรอเฮ้ย
ข้างนี้แรงกว่า
ข้างนี้แรงกว่าข้างไหนแรงกว่า
ข้างนี้แรงกว่า
ข้างนี้แรงกว่า
ข้างนี้20
21เหรอ
ข้างนี้21ข้างนี้20แรงกว่า
กูจะปล่อยการ์ด2ใบ23
20แวน
เพราะว่ามันเริ่มชักจะเยอะแล้ว
เย้
เท่าไหร่ละ
20แวน
20แวนมึงตอแหลกู
อีตอนไหน
ที่โมกูมา
ผ่านเทิร์น
Stand and draw
เพอร์โซนาอะไร คุม
เผลอโซนาไลโอ้โหมังกรเขี้ยวอัญมณีสีทองสีไม่ใช่จังหวะ
สีเหี่ยว
สีเหียวเขี้ยวมังกร
โต
เขี้ยวมังกรคองมณีดาจีเวล จัวหนึ่งยังจัวยังวะยังไม่จัวจัวหนึ่ง ทำได้ที่ควรทำไปก่อนตอนนี้ขอเช็คของกัน
คุยแล้ว
1 0
2 3
กูหา2ไม่เจอ2และ3
จีเวลนี
ชีวิตนี้ ขอ เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งเคาน์เตอร์บาร์กระจกด้วยเปิด3หาหนึ่งใบยัดใช่ไหม
ใช่
เผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อไว้ turn หน้า
ขาดอะไร ขาดอะไร
เดี๋ยวเผื่อไว้ turn หน้าไอ้เหี้ย
อันนั้นจากไหน
ฮะ
อันนั้นจากไหนจากที่ร่วง
ใช่จากที่ล่วง มันต้องเปิด3ใช่ไหมอันนี้อยู่นี่
อ่า โอเค
กูจำการ์ดได้อยู่ 3ใบนี้3นี้ใบจั่ว
อือฮะ
โอเคอันนี้ แม่งขาด2กับ3
ยัดเพิ่ม
ซึ่งแม่ง ไม่มีอะไรเลย กูใส่1ไอ้เหี้ยมันได้0กับ1อ่ะซึ่งกูขาด2กับ3อ่ะมันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
จีเวลโคตรแรงกลายเป็นจีเวลนี้
เขตต่างกันจั่วหนึ่งใช่ไหม
ใช่ ปุ๊บปั๊บ
เบนวอสว่ะ นี่บอกให้รู้เลยเป็นไง
ชาร์จแม่งเลย
ชาร์จได้ไหมชาร์จได้ชาร์จที่โชว์ไหมไม่ต้องชาร์จพอชาร์จหนึ่ง ปัด5,000ปัด5,000
อือฮึ
ดีนะไม่ใส่ออเดอร์บูทมาเนี่ยปัดโหดเลยเดี๋ยวพิจารณาเก็บไว้ใส่
อ่ะ
turn หน้า
พิจารณา
พิจารณาเก็บไว้ใส่
พิจารณาอีก
พิจารณาเก็บไว้ใส่ด้วย
ชีวิตเราไม่เหมือนกับใครเขาจริงๆ
เลื่อนลงมา ขอไม่ทำเทคด้วยเปลือง
เอ้ย โอเคโอเค
มือกูจะหมดแล้ว
เจอ ไม่กดติดตามจีเมลด้วย
กดเด้ไม่กดได้ไงเอามาทำไมตีครับ 23,000 2 ขีด
โดนดีเอแล้วกู
เหลือ 1ซะ
พีจี
โอเค เพราะงั้นมันถึงต้องมีตัวนี้ไง First check draw trigger
นั่นแหละ
มันก็ ให้ข้างนี้ไปเลยไม่ต้องให้กูตรงนี้ปัด 15จวนหนึ่ง
ปนเลย
second check
โอเวอร์ทิกเกอร์
heal trigger
ไม่ได้
ให้ข้างไหนดี ข้างแรง นี่แม่งเลย
Patient
ปัด15ฝั่งสองข้างแล้วก็ฟื้นฟู1แดม
ก็จบ
ฟื้นฟูกระจกแต่กูขึ้นได้อยู่แล้ว
แต่ก็ปล่อยหมดเลยโคตรแรงเด็ดกา
ตี
เท่าไหร่
อ้าวแล้วพูดทำเหี้ยอะไร15 25 25กับเดนวอสกลายเป็น33
ปล่อย ฮิวพลังแวน ยืน10,000กับอีกหนึ่ง
ตี 21,000เอ้ยจริงๆไม่ใช่นี่นี่หว่าเพราะว่ามันมีเพอร์ด้วยลืม
ปล่อยแวน
อันนี้ปล่อยไหม
ปล่อย
ปล่อยก็ปล่อย
เป็นน้ำ
ผ่านเทิร์น
แล้วดีลีทุกบท
กูจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยรอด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 ยังไงก็รอด
ฮิวกับดอหนึ่งดอหมื่น
รอดรอดรอดยังไงก็รอด
เติม จั่ว
ถ้าฝั่งโน้นไม่เช็คโอเวอร์ไงก็รอด
เพอร์โซนาอะไร จั่วนะ
คลิปกูอัดแล้วเนี่ยกูอัดอยู่ใช่ไหมนึกว่าไม่ได้อัด
ก็ทำมันมาดู สตำแหน่ง อ่ะเรนอนตี นอน โซทิ้ง47,000 3ได ขอพีจีหน่อย
ให้ก็ได้ PG
First check second check third check critical trigger ข้างนี้จะกลายเป็น13 23ข้างนี้21 31ตอนนี้บวกหมื่นโดยหนึ่งคลิก ตีเสร็จปุ๊บ ลุกเรียกาศ2ไป อ่ะข้ามมาไปก่อน23,000ไป
ค่านั้นนะ
3ข้างนี้21 31 41ข้างนี้41ไปข้างนี้41 2ขีดข้างนี้
ค่านั้นปล่อย
23ตีฮิต นำหนึ่งใบไปเอาออเดอร์จากดอกหนึ่งใบขึ้นมา
เชิญ
ฟาร์มก่อน41แบน2ขีด
43 Stand and draw
น่าจะไม่รอดแค่ตอนนี้ หรือเปล่า
Persona Light
ใช่ไม่รอดจริง
แล้วจวน จากนั้น เช็คของ1 0
เจอไหม
3เพอครับเพอ ขาด2ว่ะ ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งหา2ไม่หา2เข้าไม่เจอ ชิบหายแล้วจะเอา2เข้ายังไง ไม่มี2
ในโซไม่มี
ในโซไม่มี2ว่ะแม่งลืมคิด ตีสดหมดเชื่อ แลกเชื่อเบื่อแช่แจกแถมไหมอะ
ดี ดีลีทไม่ได้
ยังลิไม่ได้โอ้แย่จัด
3 นี่
อตี23ไม่มีอะไร
28 38ขอสองได้
ฮิว ปืนฟูหนึ่ง
ให้อะไร
ให้แวน ขออีกใบ เฮ้ยเอ้ย ไม่มาวะ ตี28
33
31
33
ผ่านเทิร์น แม่งเอ้ยอีกลูกเดียวกูชนะแล้ว
จั่ว เพอร์โซนาอะไร ทวน
กูมีโอกาสทิ้งทวนปะวะ
3 2แล้วก็1อ่ะเลือกเอาเลือกยิงเลยกัดเองหนึ่งใบ สั่งเพียบเลือก
สั่งกูเลือกด้วย
ใช่ เพียบเลือกยิง
ไอ้ขี้หมา
แล้วก็ได้คอตังเกต
อ่ะเกรด3ครับ
โอเค หนึ่งดอก
ไม่มีเหตุผลที่ต้องเลือกไอ้ทาเกตหนึ่ง
อ่ะพอเลยนอนทับ ยกออก พอเลยนอนทับ ตีนอนโซ ทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบเพื่อเป็นค่าคอส47 3ได้
พีจี
เฟิร์สเช็คฟอนต์ฐานะบวกหมื่น เจอ คี21 36 21ก็เป็น21อันนี้26 พอข้างนี้ ตีเสร็จปุ๊บเรียสอง อ่ะตีเมื่ออยู่ในตีนะคะถูกบูทบวก5,000 38 41
การใบเดียว แต่ไม่เช็คฟอนต์หน้าเหมือน
ตีฮิตเอาออเดอร์หนึ่งใบไป
กูได้แล้วเกรด2
แล้วก็เอาหนึ่งใบขึ้นมือจากดอก อ่ะ51 2ขี
73
ให้ลุงไป
ผ่านแล้วสินะ
ใช่
โอเค
ว่าครบแล้วใช่ไหมล่ะ
แบนรอ
มีอะไรบ้างเนาะ ไม่มีเลย
คอ คอ
ต้องใช้จริง
เอาหนึ่งไปเข้า soul จากนั้นเทคทำงานมีการ์ดใน soul 7ใบหรือมากกว่า มี8
อือฮึ
ปัด2,000
ห้ามหนึ่งกาห้ามหนึ่งขึ้นกา
50,000ขึ้นกะ
โอเค
van ตี soul blast การ์ดแตกต่างกัน3 4 gauge
ใช่เวลาดีเอ็น ลืมคำหนึ่ง
ปัด 1ขี
ลืมคำหนึ่งเรื่องโซเพิ่มไหม
ไม่ได้เพอครับ
โอเค 13หนึ่งขึ้นห้ามกา
ตี13 หนึ่งขึ้นห้ามการแค่ฝั่งนี้
โอเค13ใช่ไหม
อือฮึ ขอ trigger พลิกเกม เปลี่ยนเกมชีวิตนี้ไปตลอดกาล
13โอ้โหไม่ได้
โอ้โห
กูคิดหนักเลย
มือเยอะอะคิดหนักไหมวะ กูต้องคิดหนัก กูอยู่จุดนี้ได้ยังไง
นูน15 20 25 สองได้
ขอ front นะ ขอ front ไปเดียวก็ได้ ได้เช็ค ไม่มี second check คี ออกข้างนี้
โอเค21 31
ตี18ใส่ van จากาศขอ20,000
ค่านนเท่าไหร่
ข้างนี้จะออกที่21 23จากาศขอ25,000
ห้า23
ใช่
20ที่จริงค่านน33
ทำไม
เป็นบอลบู
เป็นวอตวูด
อันนี้15 25 33
ได้มันจะได้มันได้นี่ได้ไง
ก็เหมือนกับโยนให้ไหน
อ๋อ
ทิกเกอร์
ที่ก็โยนให้ข้างนี้
ใช่
ใช่ใช่
ข้างนู้นขอ20,000 20,000กับอีกหนึ่ง
อือฮึ
ปล่อย
ตี2คีย์ใช่ปะโอเคตีเข้าไป อย่าตกโอเวอร์นะ ขอร้อง
ไปนี่
เยอะ ใช่
โอเวอร์ออกไปแล้ว
ไม่กู ขออย่ายิวไง เพราะว่าถ้าเกิดขนาดไปกูก็ไม่พอแล้ว
ไอเนี่ยลืมคำนึงเรื่องโซ ถ้าไม่อยากโซพอปลาเล่ล่าเลยปลาแบบนี้เลย กะได้มันเอาไปทิ้งได้แต่แค่ไม่มีชิว